แดดร้อนพาหลานมาย่างเล่นเด้อทุกคนเด็กน้อยระเวงมาเล่นภาค
พุทธอันยับกันได้รถรถรถ
สวัสดี หายหาย
ไฮ ไฮ
No, no, no.
นั่นนั่น นั่นนั่นนั่นเอากลับคืนหาหายางตากลับคืน
โอ้ยกลับเราเด้อ ไป go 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 ลูก Go back, go back.
เบเบลล่าเบลล่า come on เบลล่า come on โอเค ผมได้หลับมานี่ไปแล้วไปแล้วแองโจยังแองโจเบลล่า
No.
Say hi เบลล่า
No.
เอาโนผมว่า <laughs> น้องกับเอื้อยนี่เอื้อยเอื้อยน้องสบัญยางในไม่ตู้เอื้อยนี่ตุ้ยน้องจอย พุทธพุทธพระยางขึ้นไปโน่นน่ะนะงงมันนี่ดิโน่นเบิ่งได้สนามกีฬาโอ้เพิ่นน่ะด็อกกี้ได้ลูกด็อกกี้ได้อยู่พุ่นนี่ไปแล้วไปแล้วไปก็ก็ก็ไปแล้วก็ไปแล้วว้าวมือกล้อง
สบายดีเอาสบายดีกัน Yes.
What? What is that? มันขับไปบ่ได้ได้ลูกโอ้อยากนอนหาวนอนเลยนอน
โอ้เพลงตาย
หาวนอนว้าพุดพุดคืนพุดคืนละพุดคืนละว้าเวลาเวลาเรียนแล้วเวลาเรียนแล้วเวลาเรียนแล้วโอ้ตายลูกกูเละสะดุดเลยฟอดาวลูกว้ายฟอดาวเว้ยน้องว่าอยากมาน้องว่าอยากมาให้ไม่ตู้เลยให้ไม่ตู้เลยไปละคุณน้องกำลังอุ้มไม่ตู้มาเจียไม่ตู้มาแล้วไม่ตู้เจียว่าเป็นเจียไม่ตู้
ไปไปละพาหลานมาเล่นภาคมันแรงมันผิดทุกคนพาแฝดน้อยระเวง ยู เอส เอ มาเล่นภาค อันนี้พวกนี้จังไม่ตู้เลย ไปเบิ่งบรรยากาศ